ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาวันนี้นะฮะไม่ได้มา งานบุญกฐินนะครับ นี่ฮะ วันนี้เรามา ดูรถนะครับรถแก่เครื่องเสียง นะฮะขนเครื่องเสียงนะฮะมาตามมาถึงที่เลยครับ นี่ โอ้
กำลังเก็บเครื่องเสียงอยู่ครับ
กำลังเก็บเครื่องเสียงอยู่ อ๋ออ๋อ นี่ฮะเพิ่งเสร็จงานบุญเมื่อคืนนี้ครับ เนี่ยมาดูคันนี้เลยครับ โตโยต้าไดน่าสามร้อยครับ นี่ ตัวนี้เป็นไฟสิบสองนะครับเป็นหัวเล็กนะครับเป็นหัวสองไว้ปัด นะไดน่า บี ยู บี ยู อะไรเนี่ยนะฮะแต่รถมัน น้องแบมมิวสิก เดิมๆเลยนะเนี่ย นี่รถเอียงคือเครื่องเสียงมันอยู่ข้างขวาเยอะนะครับอยู่ข้างนี้เยอะ นะก็เลย รถเลยเอียงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้เขาเก็บเครื่องเสียงอะไร เรียบร้อยก่อนนะครับโอ้มา วันนี้เองนะ ไม่รู้ว่าจะ ได้กันหรือเปล่านะครับวันนี้ มาปุ๊บก็จะ ขี่กลับเลยนะครับถ้าได้ราคากัน ถ้าไม่ได้ก็ กลับตัวเปล่าครับ นะฮะ เดี๋ยวดูไปดูรถไปก่อนครับ ตัวนี้เป็นไฟสิบสองเองนะครับ ในหน้าตัวนี้ ไฟสิบสองเป็นเดิมๆเลยทั้งคันเลยนะฮะ เฟืองท้ายห้าน็อตครับ โอ้คัสซีหักครับ ตัวนี้คัสซีหักแล้วครับ เชื่อมมาแล้วครับ คัสซีหักครับแต่ไม่ผุครับ พื้นก็โอเค ยางตัวนี้โล้นหน่อยครับ
คนงานโบราณอยู่ในนอนตะเลียนไปเขาสี่คนแหละนี่มีสองคนสามกับพ่อต่อเขามา ลงไปคนละบ้านถูกคำน้อยคนแล้วลงไป
เดิมๆเลย ยังไม่เคยทำสีนะมัน ดู แต่แต่เสียดายตรงนั้นคัสซี่หัก คอไม่มีครับ ตัวครอบไม่มี โอ้เดิมๆเลย ไม่สวยเหมือนรถคันนั้นนะแต่กระบะได้ครับทรงได้ เด้อเด้อ โอ้ฝั่งนี้ก็หักครับ แสดงว่ารถมันเนี่ย เห็นไหมครับหัก หักขึ้นมาข้างบนเลย อืม ราคาก็แรงนะครับ ราคาถือว่าแรงอยู่
เขาแล้วร่อนเขา ที่ที่ห้อง
น่าจะพับ คัสซีน่าจะ หักเกือบพับแล้วยกหัวได้ไหมเนี่ย
เกิดถึงเรื่องมันจะคิดที่เรา บ้านขวดอันเดียว ใส่ขั้นหนึ่งพูดหมูกู
ตัวนี้ยกยกหัวบ่ได้บ่ครับ
บอกครับผมบ่ได้
ยกหัวบ่ได้เนาะ
เขาหลังคาหน่อยใส่แล้วยกบ่ได้
ฮะ
ยกแล้วบ่ได้เขาหลังคาหน่อยใส่
ราคาน้อยตรงนี้
เออเป็นสีบุญเรื่องคืออันมาวินนี่
ปกติ สีบุญเรื่องมาวินอันเดียวกันนะครับ
นั่นเราก็จำได้ เบิ่งในเน็ตเดี๋ยวจำได้เบิ่งในเน็ตเบิ่งตลอดเดี๋ยวแฟนคลับแฟนคลับตัวนี้เบิ่งตลอดตัวนี้สีบุญเรื่องนี่มาวินนี่
ครับ โอ้ ตัวนี้มันบ่มันยกหัวบ่ได้บ่แม่นบ่
ยกบ่ได้ยกบ่ได้เพราะเขาหลังคาหน่อยใส่เด้จะกี่ยกได้อยู่
มันคือบ่มีคาน
จะกี่ยกได้อยู่บัดนี้เขาเห็นหลังคาหน่อยใส่
อืม
มันได้เปิดทั้งนั้นเอา
โอ้คัสซีมันมันหัก
โอ้ยสีบุญเรื่องมาวินกับเบิ่ง
ปะ
เบิ่งประจำนะ หารถบ้ากันไหนผมก็เห็นพวกเจ้าขายซื้อเด้อ
ว้า
กันเดินออกกันเดินออก เห็นเบิด ทั้งบ้านต้องเห็นน้องพญาแดงก็เห็นในเล่ามาเปลี่ยนไง
ครับเอามาเปลี่ยนมาเทิร์น
เออหูจักเบิดเลย
อันนี้ใส่
เพราะเพราะทางเสียงหูจักเลย
ใส่ได้บ่นี่
ใส่ได้ตัว
ฮะ
ใส่ได้ตลอดเด้อนี่
ว่า
เออ
นึกว่า
คือของเก่าของห้างใส่ได้ตลอดเลย
เออ
เขาเปิดจุดนี้แหละ เขาเจ้าของเก่าเขา
แก้ แก้แต่เครื่องเสียงบ่ซื้อมาโดนไหม
ซื้อมาได้ หาหกปีแล้วล่ะ
อืม
จะได้ขึ้นเสียงอย่างพระเจ้าอื่น
โอ้
เครื่องแห้งดีหรอก โอ้ยบ้านผู้ใดเป็นศรีบุญเรืองกับมาวินเลย
อืม
แฟนคลับเบิ่งตลอดเนาะเรา
เครื่องเยิ้มหน่อยครับ
ไทยคลิปไหนที่ผู้เบิ่งเนาะ เราไปยังไงได้เห็นเบิดยังไงเนาะ
ได้พี่นัท
หัวหน้าสอนมาหัวหน้าสอน
หัวหน้าสอนเมาแล้วมั้งป่ะเนี่ย
เนี่ยเนาะ
งานแต่งหลาน
นั่นโอ้หัวหน้าสอนน่ะ
ครับ งานงานแต่ง งานแต่งทั้งงานแต่งเดี๋ยวก็จะขึ้นบ้านเองเนี่ย
มันแต่งงานกันเมาเจ้าที โอ้ขึ้นบ้านพระท่านได้ขึ้นบ้าน
ไปไปอยู่ฝั่งนู้นยังครับวันที่เก้านะครับ
โอ้แฟนคลับหลายขนาดนี้ เห็นอยู่บ้านไหมเราก็ไทยเบิ่งอยู่เห็น เจ๊จะวางสตาร์เลยก็ได้เลยเจ๊จะวางสตาร์เลยก็ได้
เกี่ยวว่างปะนี่
ว่างแล้ว
ว่างแล้วปะนี่
นั่นว่างอยู่ตัวว่างมันไหลแล้วล่ะ
เกี่ยวคือเข้าบ่ได้เข้ากันนะนะว่างกันนะ
เอาง่ายๆเด้อ เป็นไปนั่งเบิ่งไปนั่งแล้วก็ มันจะว่างดูรถเลย
เบิ่งเด้อ เฮ้ยนั่นนั่น
เข้าเกียร์เข้าเกียร์ นั่นจะว่าง
ขึ้นไปเหยียบคัด
ใช่ ไหลเนี่ย
ไหลได้คนตกเวทีเลยเฮ้ยเหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบเบรกเออ
มันโดนหนุนแล้วหนุนแล้ว
ว่างไปน่ะ
หนุนรอแล้วว่างรถหนุนรอแล้ว ไม่ได้ไปหรอกว่าคนไม่ได้ซื้อหนุนไปแล้ว
ปล่อยเลยนะเพิ่นลองห้องรอไปแล้ว
ว่างเลย
ปล่อยเบรกเลย
ไม่ได้
จะไป เครื่องหลวมนะครับ อันนี้เครื่องยังไม่ได้ร้อนนะ เครื่องยังไม่ได้ร้อน
แฟนคลับ
รับเลยนะ
แฟนคลับเนี่ยสิบุญเรื่อง ว่าวิ่งเรื่องของสิบุญเรื่อง
รู้เรื่องครับเครื่องนี้
รถบ้านจะเห็นเบิด หัวหนึ่งบ่ทันรถบ้านวะ
ฮะ
หัวหนึ่งรถบ้านยังคืองามๆแม่รถบ้านเจ้างามงามอย่างว่า
ขั้นไหน
มาวิ่งของอัน
อันเดียวกัน
ที่ไปส่งที่ไปส่งอัน แล้วก็มาถมมาส่งใส่วะอัน
ไปเลย อ๋อไอ้ จรูน
บนจะรุ่นกับยังอันซื้อหนึ่งไหมซื้อหนึ่งยังวะ
หนึ่ง หนึ่งอันไหนเนาะ
ซื้อหนึ่งซื้อยังซื้อรถสองสันแบบคือนั่นคือจำงานเด้
อืม
มาเบิ่งแล้วว่าบ่ฟ้าวเราเนาะ
ฮะ
เบิ่งแล้วก็บ่ฟ้าแล้ว
เออเอาเลยครับใจเย็น
มาเอาตัวนี้ก็คือได้ลงไป
เอาจนทางแรก
กินบุญมันแล้ว บุญโรงเรียนหรือบุญวัด
บุญ
บุญวัดครับ
เจ้าภาพครับเจ้าภาพเจ้าคนจัดอยู่วัด
อ๋อ
เจ้าภาพเราเป็นอดีตนายกอดีตกำนันอดีตหยังเลยมาจัดอยู่วัดให้เรา
บัดนี้สิขายเรื่องเครื่องเสียงบ่เนี่ย
บ่เออบ่ขายเครื่องเสียงเอาไว้อยู่
หลังร้าน เครื่องเสียง เอฟ ซี
เฮ้ยแกน้ำ
โอ้ราคาจะได้กันไหมเนี่ย <laughs> อันนี้โอ้ยเสียดายครับ น่าจะสายแบกมาก่อนครับตัวนี้ เพราะว่าเครื่องก็มีอาการรวม ยางก็ไม่สวยครับ ยางหลังไม่สวยเลย
คุณแมวยามันลมดิ
อืม แต่รถก็ยังใช้งานอยู่นะคันนี้ รถยังใช้งานอยู่ โอ้ฝั่งนี้ทำสีมาแล้วครับ ชนนี่มา แต่ทรงก็ยืนดีอยู่